มาค่ะ PD นะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย ไม่ว่าจะสะพาย cross body แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่านี่เลยอยากจะสะพายขึ้นไหล่ก็ได้มาเป็นหนังแกะเลยค่ะ มีความนิ่มแล้วก็เบามากเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะใช้งานง่ายมากๆจริงๆค่ะเพราะลูกค้าชอบกันมากๆเลย เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ มาพร้อมช่องหลังสามารถเสียบมือถือได้ด้วยนี่แบบนี้เลยและยังไม่พอรุ่นนี้นะคะ ช่องด้านในของเขานะคะ แบ่งกันถึง 3 ช่องเลยนี่ใส่ของได้แบบง่ายมากเลยนี่ มีพร้อมช่องซิปกลางนะคะ แล้วก็นี่เลยช่องด้านในนะคะ มีช่องซิปในให้ด้วยเป็นงานแบรนด์ของ Lovera เลยนี่อะไหล่หัวซิปนะคะ เป็นแบรนด์โลโก้แบรนด์ของเราเองนี่ เปิดปิดนะคะ พับล็อกแบบนี้ได้เลยค่ะ มาพร้อมหนังรองบ่าให้แบบนี้เลยนะคะ สามารถสะพายขึ้นไหล่ได้ หรือว่าอยากจะ cross body ได้สีดำก็สวยมากเลย เป็นสีที่ adapt กับเสื้อผ้าได้ง่ายเลย แล้วบอกเลยว่าเวลาใช้งานจริงนะคะคอลเลกชันนี้นี่ตอบโจทย์มากเลยนะคะ ไม่ว่าแบบว่าความเบานะคะของเขานะคะ การใช้งานแบบแบ่งช่องด้วยก็ตามนะคะ หรือว่านี่เลยอยากจะสะพายขึ้นไหล่สวยๆ เก๋ๆน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่คอลเลกชันรุ่น PD นะคะ มาพร้อมหนังแกะแบบนี้นะคะ แล้วน้ำหนักเบามาก น้ำหนักอยู่ประมาณ 250 กรัมเท่านั้นเองถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบาสุดๆเลยนี่สำหรับคอลเลกชันนี้นะ มีฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยเลยนี่สีดำสวยละมุนมากนี่ดูสิของเขานะคะ สีของเขาดำเงาสวยจริงๆนะคะ นี่มาพร้อมช่องหลังเนี่ยแบบบางทีเนาะคุยโทรศัพท์เสร็จไม่อยากจะมานั่ง เปิดปิดกระเป๋าอยากจะเสียบช่องหลัง อันนี้ก็ใส่ได้เลยนี่แบบนี้เลยน่ารักมากสำหรับคอลเลกชันนี้นะแล้วบอกเลยว่าภายในเนี่ยใส่ของจุเลยเปิดปิดฝาอ้าพับมานี่นะ ใส่ไปเลยค่ะกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ใส่ไปเลยจ้าแยกช่องให้เรียบร้อยเลยนี่ อยากจะใส่มือถืออีกเครื่องด้านใน อันนี้ก็เสียบได้เช่นกันนะนี่ มีช่องเสียบของให้เรียบร้อยเลยอีก 2 ช่องนี่สามารถเสียบเป็น power bank ลิปสติกก็ได้ ช่องแบ่งกลางก็สามารถเสียบเป็นพวก book bank อะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ นี่กระเป๋าสตางค์ก็เซลล์นะ ตัวนี้เป็นหนังแกะเลย นิ่มและเบามากเลย แกะแท้ทั้งใบ ของเรานะคะ คุณภาพ confirm เหมือนเดิมเลย คือเราไม่ลดคุณภาพนะ เราใช้หนังแกะภายในด้วยนี่ตัวนี้ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าจะเจอแบบว่าภายในนะคะทำเป็นหนังเทียมภายในพังก่อนข้างนอกยังทนอยู่เลยอะตัวนี้จัดไปหนังแกะแท้นอกในทนพร้อมกันนี่บอกเลย สวยประหยัดราคาโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น พร้อมกล่องแบรนด์และก็จัดส่งให้ฟรีด้วย สนใจนี่แคปหน้าจอทักแชทหรือว่ากดสั่งเลื่อนดูได้เลย หน้าช่องมีแบบเยอะมากๆเลยนี่ ตัวนี้ภายในของรุ่นนี้นะคะก็เป็นหนังแกะใช้หนังตัวเดียวกับด้านนอกแบบนี้เลย สวยด้วยทนด้วยอ่ะจัดไปโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 2,755 บาทเท่านั้นจากปกติ 3,000 กว่า เหลือเพียง 2755 สนใจทักแชทได้เลยค่ะ